สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีทรงให้ความสำคัญถึงปัญหามลพิษต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือทางวิชาการ งานวิจัย เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือสังคม ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญในด้านการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับปัญหามลภาวะต่างๆที่ปนเปื้อนสู่สภาพแวดล้อมทั้งทางอากาศดินและน้ำซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนโดยมีผลการศึกษาวิจัยบ่งชี้ว่าสถานการณ์โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหลายชนิดรวมไปถึงโรคมะเร็งมีแนวโน้มสูงขึ้นส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อสุขภาพประชากรโลกทั้งในประเทศกำลังพัฒนาและประเทศที่พัฒนาแล้ว โรคมะเร็งยังเป็นสาเหตุอันดับต้นๆที่ฆ่าชีวิตประชาชนมากกว่าโรคเอดส์วัณโรคหรือมาลาเรียและเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งองค์การวิจัยทางด้านโรคมะเร็งสากลและองค์การอนามัยโลกได้ประมาณการว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทั่วโลกกว่า สิบเก้า ล้านคนโดยจากหลักฐานพบว่ามะเร็งหลายชนิดเกิดจากปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิต ในการเสด็จเยือนนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการระดับโลกด้านมลพิษสุขภาพเพื่อพิจารณาแนวทางในการควบคุมและแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งเป็นผลจากการปนเปื้อนของมลพิษเพื่อนำเสนอยุทธศาสตร์และนโยบายโดยมีเป้าหมายนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและจะทรงประชุมหารือกับคณะผู้บริหาร Icahn School of Medicine at Mount Sinai ซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ของโรงพยาบาล Mount Sinai ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาและทอดพระเนตรการดำเนินงานศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยโคลัมเบียเพื่อประสานความร่วมมือด้านการแพทย์ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการการวิจัยระหว่างบุคลากรของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับสถาบันที่มีชื่อเสียงชั้นนำระดับโลกโดยนำลักษณะการดำเนินงานไปพัฒนาเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตและนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ต่อไปในอนาคตซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือสังคมในระดับนานาชาติโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน